เนี่ยเซิร์ฟไทยอะไร
ไออยู่เฮ้ย
อะไร
มึงดูดี
เออโอ้
แม่งให้กู17อีกตาอีกตาโอ้โหถ้ามีเสียงแมนยูห้าพอมาไอ้หมอกกดอีกตา
โอ้โห
คิดแต่หลุดแล้ววะไม่อยากเล่นแล้วนะ แมนยูห้าพอเฮ้ยแมนยูห้าพอมาอยู่
อีกตาตา
จัดป้าโอ้ยยู100
ใช่เหรอ
ไปเลยถ้างั้นอยู่ก็มีแรงว่ะ สู้
เอ๊ะ สวยพี่
ทำไปกันอีก จริงๆกันไอ้หมอต้องเอาหลาผาให้ทุกตาเลยไง